สวัสดีค่ะนกมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้ได้มีมีดของหลวงพ่อเดิม มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เป็นมีด <coughs> เป็นมีดสองกษัตริย์และสามกษัตริย์นะคะ ทุกท่าน เล่มแรกนี้เป็นมีดสามกษัตริย์นะคะ ด้ามงาฝักงานะคะ ทุกท่าน ด้ามงาฝักงา ความยาวมีดเล่มนี้อยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะ เฉพาะใบอยู่ที่สี่นิ้วนะคะ ทุกท่าน จะมีนาคเงินทองนะคะ เป็นมีดสามกษัตริย์นะคะ นี่นะคะทุกท่าน สวยงามนะคะ ทุกท่านสำหรับพกพานะคะ ความยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะ ใบสี่นิ้วนะคะ นี่นะคะ งาสวยๆนะคะ ทุกท่านเป็นมีดหลวงพ่อเดิม เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันนะคะ ด้านในของมีดก็เป็นเสมาใบโพเต็มใบนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ นี่นะคะ มีดหลวงพ่อเดิม สวยงามนะคะ ทุกท่าน มีดเล่มนี้ มวลสารไม่สั่นไม่คลอนนะคะ อยู่ในสภาพดีมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เป็นเสมาใบโพเต็มใบนะคะ ท่านใดมีใจรักและศรัทธามีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมอีกหนึ่งเล่มนะคะ เล่มนี้มีความยาวอยู่ที่สิบสองนิ้วนะคะ ทุกท่าน เป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ แหมนี่ก็จะรัดด้วยเงินนะคะ กันก็จะรัดด้วยนาคและเงินนะคะ เป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ ความยาวอยู่ที่สิบสองนิ้วนะคะ ทุกท่าน สวยงามนะคะ ด้ามงาฝักงานะคะ นี่นะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะ นี่นะคะ งาฉ่ำๆวาวๆเลยนะคะ มารับชมด้านในของมีดกันนะคะ เป็นเสมาใบโพเต็มใบนะคะ ทุกท่าน ความยาวเฉพาะใบอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะ นี่นะคะ มีดหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะ มวลสารแน่นหนาไม่สั่นไม่คลอนนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ ด้ามงานะคะ งาสวยๆเลยนะคะ นะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะทุกท่าน ใครอยากบูชานกมีด อยากบูชามีดหลวงพ่อเดิม เพื่อเอาไปไว้ที่บ้านที่ทำงานหรือพกติดตัวนะคะ ก็โทรมาสอบถามได้นะคะ ทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะทุกท่าน สุดท้ายนี้นกก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ ช่วยกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ นะคะ นกมีดหมอสวัสดีค่ะ